สวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาติดตามหน้างานนะครับเป็นบ้านของผมเองนะครับวันนี้เริ่มที่จะปูกระเบื้องครับช่างได้มาปูเมื่อวาน วันนี้ตามที่เห็นครับปูแล้วแบบโอ้ ต้องบอกว่านี่คืองานประณีตแล้วก็ งานมาตรฐานครับตอนที่ผมไปดูหลายๆหลังมาเนี่ยผมก็บอกว่าจ้างทีคือแบบ คือแบบเราขอคิวช่างทีมนี้เลยนะครับตามที่เห็น มองไปแล้วเป๊ะเลยนะครับแล้วก็การจับฉากการจับมุมนะครับตามที่เห็น นะครับแล้วก็วิธีการปูกระเบื้องก็นี่ครับ ผมเห็นที่แรกผมตกใจที่ทำไมเขาใช้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถามที่มาที่ไปของช่างกัน นี่ครับเขาเอาปูนแบบนี้ผสมเขาไม่ได้เป็นปูนเปียกเจอช่างครับสวัสดีช่างตั้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ้าวนะครับก็วันแรกเห็นนี่ก็คือสงสัย ก็ทำไมถึงถึงเขาต้องใช้แบบนี้ปกติปกติที่เราเคยเจอคือมันจะเป็นแบบปูนเปียกใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ่าแต่แต่ว่าตอนนี้ทำไมถึงต้องต้องใช้เป็นแบบนี้ครับ
มันปูนเปียกมันทำให้เวลามันปูนมันยึดตัวครับมันจะร่อนครับส่วนมากมันจะร่อนครับแต่ถ้าปูนแห้งนี้มัน เปอร์เซ็นต์ร่อนมันน้อยครับ
เปอร์เซ็นต์ร่อนมันน้อย
ครับผม
คือปูนเปียกคือพูดง่ายๆคือมันจะมีช่องว่างนะครับ
ครับผม
อืม
เวลาปูนมันยึดตัวไปมันจะ ทำให้ตามมุมตามอะไรมันร่อนเยอะครับ ถ้าเป็นปูนแห้งนี้เปอร์เซ็นต์ร่อนเราเรียกปูนกาวเปอร์เซ็นต์ร่อนมันน้อยครับ
อืม อืม เป็นประมาณนั้นอันนี้คือเริ่มทำมานานหรือยังครับนี่
ผม ก็นานพอสมควรครับ
นานแล้วเนาะนี่แต่ว่าผมเพิ่งเคยเจอนะว่าส่วนใหญ่แถวบ้านผมเขายังคงเป็นแบบเปียกๆกันอยู่นี่ครับก็ผสมอัตราส่วนในการผสมเป็นไงครับช่างนี่อย่างเช่นทรายกี่ส่วนปูนกี่ส่วน
ก็ทรายหกปูนลูกหนึ่งครับทรายหกก็ได้เจ็ดบุ้งกีอย่างเงี้ยครับ
ทรายหกถึงเจ็ดปุ้งกี
ครับผม
แล้วก็จะปูนลูกหนึ่ง
ครับผม
ปูนก็จะเป็นปูนฉาบธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นแบบนี้แล้วแต่ว่าใครจะนิยมใช้แบบไหนตอนนี้ช่างก็ผสมให้มันเข้ากันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค เข้ากันแล้วถัดจากนั้นช่างก็จะนำเราเราเดินไปดูกันครับ วิธีการวิธีการ มาดูเบื้องหลังนะครับก่อนที่จะเป็นบ้านหนึ่งหลังว่ามันจะต้องมีที่มาที่ไปยังไงวันนี้พามาดูหน้างานของทีมช่างนะครับของช่างตั้ม นี่ครับก็มาเทใส่แบบนี้นะครับ ประมาณนั้น ทีนี้ช่างก็ปัดปาด ประมาณนี้ครับ อันนี้คือกวาดให้มันเข้ากันใช่ไหมครับ
ครับ
ถัดจากนั้นก่อนที่จะวางกระเบื้องก็จะเอาปูนอะไรนะครับเขาเรียกว่าปูนอะไรนะ
กระเบื้อง เอาปูนกาวมารีดครับ
ปูนกาวมาทาหลังกระเบื้องอย่างนี้แล้วก็วางลงใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม นี่ครับ เป็นประมาณนี้ผมไปดูหลังที่ท่าตูมมาครับหลังนั้นต้องบอกว่า เนียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ปูกระเบื้องนะครับพื้นหรือว่าผนังนะครับเพราะว่าหลังนั้นจะมีทั้งผนังแล้วก็จะมีทั้งแบบพื้นแบบนี้ด้วยนี่ครับช่างก็จะปาดปาดแบบนี้แบบนี้มันจะไม่ร่อนใช่ไหมครับช่าง
ไม่ร่อนครับ
อืม ประมาณ
เปอร์เซ็นต์ร่อนมันน้อยครับ
มันจะน้อยกว่าแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่ประมาณนี้ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับวันนี้ เนี่ยแต่ก็ถือว่าพอได้มองเห็นนะครับประมาณนี้ครับ เกลี่ยเกลี่ย วันหนึ่งเนี่ยปูได้ประมาณกี่ตารางเมตรครับ
มัน กะไม่ถูกครับ
มันมันมันแล้วแต่สภาพหน้างานเนาะ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าหน้างานเราจะเป็นยังไง ประมาณนี้ โอเคนะฮะ ต่อไปครับก็กระเบื้อง กระเบื้องที่ปูนี่มีผลไหมครับ
มันก็
อย่างเช่นยี่ห้อที่ต่างกันเกรดต่างกันนี่มีผลไหมครับ
มีครับบางครั้งมันกระเบื้องมันโกงครับ
อืม อืม ถ้าถ้าถ้าอันนี้เขาสอบถามข้อมูลส่วนตัวถ้าในกรณีที่กระเบื้องที่เรียกว่าแบบคุณภาพหน่อยน่าจะเป็นยี่ห้อไหนครับ
แล้วมันแล้วแต่เกรดเจ้าของบ้านเขาชอบครับ
มันมันขึ้นอยู่กับเกรดด้วยใช่ไหมครับอืม
ครับอยู่กับเกรดกระเบื้องครับ
ถ้าราคาถูกเห็นช่างส่วนใหญ่เพราะถ้าราคาถูกพวกมุมพวกเหลี่ยมมันจะไม่ไม่ไม่เข้าฉากกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะโกงครับโกงมุมโกงอะไรมันทำให้กระเบื้องสะดุดได้ครับ
อ๋อ อืมแต่ถ้าแบบนี้คือมันก็น่าจะโอเคอยู่เนาะ
ครับผมพอได้ครับ
ก็จะมีการทุบครับเพื่อที่จะ ให้มันลงเสมอ ก็จะมีการดูมุมดูขอบครับ กระเบื้องที่ช่างตั้มปูนี่จะเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบครับนี่แบบนี้ ประมาณนี้เลย แล้วก็เวลาปูเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะมีนะครับไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวที่มันไอ้มัดมัดไอ้มัดกล่องกระเบื้องมาถัดจากนั้นช่างก็จะตัดแล้วก็มาจิ้มไว้วางแบบนี้ครับ
มัดกล่องกระเบื้องครับ
นะครับเป็นแบบพอดีพอดีนะครับประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าปูน
ปูนกาวครับ
ปูนกาวใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับปูนกาว ก็จะ ใส่ลงไปเลย นะครับ เอามาดู หน้างานครับบางคนอาจจะเคยเห็นหรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับสำหรับช่างทั่วไปผมก็คาดว่าน่าจะรู้ดีแต่ว่า สำหรับกรณีที่ชาวบ้านอาจจะยังไม่ค่อยเห็นอาจจะยังไม่ค่อยรู้ครับวันนี้พามาดูการปูกระเบื้องอีก รูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่ก็จะใช้ปูนที่แห้งกันอย่างที่เราได้เห็นเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ ก็ทุบๆๆลงไปครับเรารอดู มันฉาบปูนกาวอยู่นะครับ เป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าปูนของเขาเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ปูน
ใช้สำหรับปูกระเบื้องเลย
ครับ
เห็นเหมือนจะง่ายครับแต่ผมเคยลองทำดูแล้วปรากฏว่า <laughs> ตกกระจุยกระจายเลย <laughs> ความชำนาญต่างกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เกลี่ยเกลี่ยครับ ถัดจากนั้นครับ มันจะมีลายมีอะไรบอกไหมครับช่างอย่างเช่นว่า
มีครับมีลูกศรในกระเบื้อง
มันมีลูกศรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เวลาที่ปูช่างก็จะ ดูลายดูอะไรก่อนนี่มาวางหลังจากที่เคาะเสร็จปุ๊บก็วางลง อย่างนี้ เคาะครับเคาะให้มันทั่วๆ ช่างก็จะดูระดับครับจับไปเรื่อยๆ ถ้าวางกระเบื้องผมก็จับเวลาน่าจะประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีในการที่จะปูหนึ่งแผ่นนะครับ จากนั้นก็ช่างก็จะเอา นั่นนะครับจิ้มลงไป แล้วก็หลายๆที่ที่ได้เห็นนะครับเวลาเขาปูกระเบื้องเนี่ย ช่องว่างระหว่างกระเบื้องนี้จะห่างครับแต่ว่าช่างทีมนี้คือแบบ แทบจะแบบชิดกันเลยนะครับเหยียบแล้วก็แบบสัมผัสแบบนี้คือจะไม่ค่อย มีหลุมมีบ่อเท่าไหร่ครับสนิทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเบื้องด้วยนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับผม
เสร็จแล้วก็แบบนี้นะครับจนกว่าจะเสร็จเนาะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณช่างตั้มครับสำหรับข้อมูลถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะปูกระเบื้องครับติดต่อได้ที่ไหนนี่
<laughs>
รับปูกระเบื้องทั่วไปไหมครับหรือไงฮะ
ครับผม
รับรับแถวในจังหวัดไหนบ้างครับ
ก็
เขตโซน
ทุกวันนี้มันโควิดนะครับต้องเป็นโซนสุรินทร์แหละครับ
อยู่ตอนนี้ก็อยู่สุรินทร์เนาะ
ครับผม
ยังไม่อยากไปไกล
ครับ
อำเภออะไรบ้างครับถ้าเป็นสุรินทร์นี่
ก็เกือบทุกอำเภอแหละครับสุรินทร์ครับ
เกือบ ทุกอำเภอแล้วก็การรับเหมานี้คิดยังไงครับหรือว่าต้องไปประเมินหน้างานก่อน
ต้องประเมินหน้างานครับต้องดูตามหน้างานครับ
อืม กว้างใหญ่ขนาดไหนเนาะ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าถ้าในกรณีให้เหมาก็ก็ต้องไปคุยกันอีกแบบนึง
ครับผม
หรือซื้ออุปกรณ์มาให้ช่างเป็นคิดเป็นรายวันก็แล้วแต่เนาะ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับสำหรับช่างตั้มกับการปูกระเบื้องรอว่าเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงครับรอชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะออกมาเนี้ยบขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ประมาณสักน่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะครับโอเคครับสวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ ตามนี้เลยครับ